สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาว่ากันในเรื่องฟุตบอลพรีเมียร์ลีกช่วงโค้งสุดท้ายกับสถานการณ์การลุ้นแชมป์จากม้า สาม ตัวนะครับที่ขับไล่กันมา ใครจะเข้าเส้นชัยตอนนี้เห็นชัดแล้วนะว่าเหลือ สอง ตัว ซึ่งไม่ว่าจะเป็นจากฟอร์มการเล่นผลงานและก็การประเมินจากตัวเลขเชิงสถิติ ตอนนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอล นะครับ ลิเวอร์พูลนั้นโดยสถิติเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อน คลิปใน YouTube ช่อง JK Jackie Channel ก็คงจะเห็นว่ามันมีสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลโอกาสแชมป์เนี่ยเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเป็นแมนซิตี้กับอาร์เซนอลในระดับที่ใกล้เคียงกัน แน่นอน แมนซิตี้เหนือกว่า ว่ากันเป็นเรื่องๆไป วันนี้ผมทำสามเรื่องในคลิปเดียว เพราะมันเป็นสถานการณ์ที่กำลังน่าสิ่วน่าขวาน แล้วก็เป็นประเด็นข่าวที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นจากม้าทั้งสามตัว ก็เป็นม้าสักหนึ่งตัวที่หลุดจากวงโคจรไปนะครับ หลังเกมอาร์เซนอล จากง่ายกลายเป็นยาก ครึ่งแรกนำ สามศูนย์ ครึ่งหลัง ไปเล่นตั้งรับรอจังหวะโดน พลาดเองทั้งสองลูกดีไม่เสมอนะ เสียหายเลย เพราะนี่คือเกมยากนะลอนดอนดาร์บี้แมตช์คู่ปรับตลอดกาลของอาร์เซนอลนั่นก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ แล้วก็แมนซิตี้กับฟอเรสต์รวมทั้งประเด็นของโมเมดซาร่ากับเจเกนคล็อป ถึงเวลาต้องวงแตกแยกทางกันเดิน เพราะคล็อปเนี่ยไปแน่นอนอยู่แล้ว เรื่องของโมซาร่าเชื่อว่าทีมบริหาร ชุดใหม่ ผู้อำนวยการกีฬาริชาร์ดฮิวส์ไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ในส่วน football operation ของลิเวอร์พูล แล้วก็ ว่าที่ผู้จัดการอาร์เนสล็อต เขาจะมองโมซาร่ายังไง หรือนี่มันหมดรอบของเขาแล้วกับลิเวอร์พูลแล้วจาก ความขัดแย้งล่าสุดที่ข้างสนามที่เมื่อวานทำคลิปไป ถือว่า เหมือนจะจบเจนคล็อปเนี่ยจบแต่โมซาร่าไม่จบ แล้วเพื่อนๆโมซาร่าก็ไม่อยากให้จบ เพราะนั้นเดี๋ยวดูนะครับในคลิปนี้ผมทำสามเรื่องเลย เอาว่ากันที่อาร์เซนอลก่อนจากง่ายกลายเป็นยาก ก็เกมนี้นะครับเป็นการไปเยือนสเปอร์ ซึ่งก็ถือว่า หลายคนอาจจะเรียกอันเก้บ้างแอนบ้างอะไรบ้างเพราะเซโคกูเนี่ย เขาก็พัฒนาทีมสเปอร์ได้ดีนะในฤดูกาลแรกของเขา แต่ก็มันมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บเนี่ยอย่างอูโดกี้เขาก็โดนผ่าตัดต้นขาก็ปิดเทอมไปแล้ว ก็ต้องใช้เบนเดวิสมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยเขาเปลี่ยน สาม คนในการเจออาร์เซนอลแล้วพักมา สิบห้า วันอ่ะหลังจากแพ้นิวคาสเซิลแล้วเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วไม่มีโปรแกรมเนื่องจากมี เอฟ เอ คัพโปรแกรมที่เขาจะต้องเล่นเนี่ย มันไปอยู่ทีมคู่แข่งเขาไปเล่น เอฟ เอ คัพ เท่ากับสองสัปดาห์ นะครับ อืม ฮอยแบก กับเบนทันกูก็กลับมายืนคู่กันอีกแล้วในแดนกลาง ข้างหน้าก็แมดดิสัน แวนเนอร์ คูลูเซฟสกี้ ซนฮึงมิน เป็นสี่จตุรเทพ ส่วน มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยนะครับดูจากผังเนี่ยเขาไม่เปลี่ยนตัวเลย ชุดเดิมที่ถล่มเชลซียับเยิน ใช้ชุดนี้เลย ปาเต เดคไลส์ โอเดกาดโทมิยาสุก็ยังได้รับความไว้วางใจ ทรอสซา ไคฮาแวตแล้วก็ทางด้าน ซาก้า มันไม่ได้หมายความว่าเป็นทฤษฎีที่ ที่หลายๆโค้ชอาจจะทำเหมือนกัน มันไม่จำเป็น เพราะถือว่า อาร์เซนอลก็ต้องการที่จะคงผลงานที่ต่อเนื่องนะครับ ก็อย่าไปเปรียบเทียบกับทีมอื่น เพราะนั้นสิ่งที่อาร์เซนอลจะเล่น กับสเปอร์แน่นอน สเปอร์พักมา สิบห้า วัน ผู้เล่นเนี่ยอาจจะขาดแบ็กซ้ายไปคนหนึ่ง แต่ส่วนอื่นเนี่ยมันยังมาครบ มิกกี้ฟานเดอร์เฟนก็ยังอยู่ ใช่ไหมโรเมโรก็ยังอยู่ ปอโร วิคาริโอต่างๆ อยู่หมด ก็เชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยอ่านเกมนี้ก็เลยการ approach เกมนี้หรือ game plan เนี่ย การวางแผนการเล่นเนี่ย ก็จะออกไปในแนวทางที่ไม่จำเป็นต้องไป pressing สู้ ทำบ้างบางจังหวะ แต่โดยหลักก็จะลดลงมาแดนสองแล้วเข้ามาในแดนตัวเอง เชิญชวนให้เจ้าบ้าน ซึ่ง ค่อนข้างพร้อมฟิตด้วย เพราะอาร์เซนอลเพิ่งเล่นกับเชลซีมาไง drop มาตรงนี้ แล้วค่อยหาจังหวะตีโต้ หรือถ้ามีโอกาสสเปอร์ จะบิวอัพกับ press ซึ่ง ถือว่าครึ่งแรกเนี่ยมันเข้าทางของอาร์เตต้านะ เพราะจังหวะเสียประตูเนี่ยของสเปอร์ประตูแรกก็เกิดจากการที่อาร์เซนอลไป press แล้วก็บีบให้เสียลูกเตะมุมนะ ก็ครึ่งแรกมันมาจากสองส่วน คือฟุตบอลเนี่ยนี่มันเป็นเกมใหญ่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์สเปอร์กับอาร์เซนอลนี่คือคู่รักคู่แค้นกันตลอดกาล เพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสดีที่สเปอร์จะขัดขวางอาร์เซนอล ไม่ให้ได้แชมป์ ให้เพลี่ยงพล้ำเหมือนที่เอเวอร์ตันทำกับลิเวอร์พูลได้ เพราะฉะนั้นเกมใหญ่แบบเนี้ยอาร์เตต้าก็ต้องละเอียดเรียนรู้จากปีที่แล้ว ว่ามันจะต้องทำอะไรบ้าง ไม่ใช่บุ่มบ่ามจะไปบุก นะสังเกตว่าเกมก่อนที่เสมอแมนซิตี้เนี่ย เห็นมาไปเยือนแล้วก็เล่นแบบเอาแต้ม เกมนี้อาร์เตต้าก็เล่นเอาแต้มแหละ แต่มีเขาเรียกว่ามีมีดซ่อนเอาไว้ ก็เป็นทีเด็ดจากลูกเตะมุมนะแน่นอนเลยหอยแผก <laughs> โหม่งเข้าประตูตัวเองก่อนนาทีที่สิบห้า จากนั้นก็เป็นจังหวะสวนกลับ ซึ่งสเปอร์ไม่ได้ฟาวจากแมดดิสันอาร์เซนอลสวนกลับ เพราะกำลังรับอยู่ไงจากรับเป็นรุกฮาแวร์ตซ์ก็แหม cross แม่นมาก เขาเห็นแล้ว นะครับซาก้าเขาเติมก็เรียบร้อย สองศูนย์ แล้วก็มาเติมด้วยลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง จากทางด้าน ฮาแวร์ตซ์โหม่งแต่ว่าจังหวะนี้มันก็มีการพูดถึงเรื่องว่าเบนไวท์เนี่ยเขาไปบังฟิคาริโอแล้วบางทีมือไม้ไปโดน มีไปดึงถุงมือบ้างอะไรบ้าง <laughs> นะแต่ก็ไม่รู้เรื่องของ วี อาร์ นะก็แต่ว่าไอ้จังหวะลูกสามผมว่าไม่ชัด คือเขายืนบังได้มันไม่เป็นไรเนี่ยเขาไม่ได้ไปทำอะไรเนี่ยเขาก็ยืนบัง ผู้รักษาประตูก็ต้องหาทางหนีให้ได้ นะหรือกองหลังก็ต้องมา อะไรต่างๆเนี่ยแล้วอาร์เซนอลเนี่ยเขาเล่นลูกเตะมุมดี เป็นทีมที่เตะมุมดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกปีนี้ ยิงประตูจากลูกเตะมุมเนี่ยสิบหกลูก เคยมีทีมที่ทำได้ก็คือเวสต์บรอมวิชนะในยุคของโทนี่พิวริส สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะก็สิบหกลูก แต่นี่เขายังไม่จบฤดูกาลสำหรับอาร์เซนอล ก็น่าจะบวกเพิ่มอีก มันเป็นทีเด็ดไง เพราะฉะนั้นเวลาบอลที่มันสูสีบอลมันใกล้เคียงกันเนี่ย ถ้าคุณมีความพิเศษ คุณก็มีโอกาสที่จะยิงประตูคู่แข่งและมีโอกาสชนะ อาร์เซนอลก็มีตรงนี้ แล้วก็มีจังหวะสวนกลับ เพราะฉะนั้นลูกเตะมุมสองลูกในในครึ่งแรกเนี่ยมันก็แสดงให้เห็น ก็ต้องให้เครดิตกับทีมงานของเขาก็คือนิโคลัส โจเวอร์ใช่ไหมโจเวอร์หรือโชแวร์แล้วก็แล้วแต่เนี่ยว่าคนลูกครึ่งเยอรมันฝรั่งเศส ก็อาร์เตต้าดึงมาจากแมนซิตี้ไงเอามาทำงานด้วยเขาก็มีการซ้อมเห็นว่าคุณผู้ชมก็จะเห็นว่านักเตะอาร์เซนอลก่อนเตะมุมก็จะไปอยู่เสาสองกันหมด ยืนกันแล้วก็หลังนั้นค่อยวิ่งมาเสาแรกอาร์เซนอลจะเตะมุมเนี่ยไปที่เสาแรก ส่วนจะติดหัวกาเบรียลติดหัวใครก็อีกเรื่องหนึ่ง มันตรงนั้นมันก็เป็นพื้นที่ที่ติดหัวหมดแหละเพราะตัวโหม่งเขาดีไง ก็ สามศูนย์ ครึ่งแรกมันเหมือนง่าย แต่ปรากฏว่าครึ่งหลัง อาร์เตต้าก็อย่างว่าแหละเพราะว่าเขาเล่นมาติดๆเขาก็ต้องเล่น play safe ก็เปิดโอกาสให้สเปอร์บุก แต่ตอนนี้จริงๆมันก็ไม่ควรพลาดนะจังหวะดาบิดลายาจะออกบอลนะไปชิปไปเล่นยากอะไปย่ามใจเนี่ยแหละบอลมันนำสามศูนย์ไงพอเสีย สามหนึ่ง มันเท่ากับปลุกสเปอร์สเปอร์ก็เล่นไปเรื่อยๆก็รู้ว่าอาร์เซนอลให้ครองบอล แล้วก็มาได้ สามสอง จากลูกจุดโทษที่เดแคลนไรซ์ไปเตะเข้าเป้าเบนเดวิสเลย ข้างหลัง สามสอง แล้วมันเหลือห้านาทีบวกทดเวลาอีกหก ก็เกือบไปเหมือนกันนะจากง่ายจึงกลายเป็นยากก็ถือว่าอาร์เซนอลสอบผ่าน ชิงจังหวะ นำแมนซิตี้ก่อนลงสนามสี่คะแนนนะ ถือว่าทำได้ดีเกมนี้ต้องชื่นชม อ่ะจากอาร์เซนอล ก่อนลงสนามแมนซิตี้ไปเยือนฟอเรสต์เนี่ยสี่นะ ดูว่าแมนซิตี้ทำอะไรได้ดีขนาดไหนครับ หลังจากที่อาร์เซนอลบุกชนะสเปอร์ อย่างสนุกสามต่อสองจากง่ายกลายเป็นยากนะครับ คู่ต่อมาก็คือ Nottingham Forest ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซิตี้ก็มีหน้าที่ที่จะต้องชนะกลับ เพื่อที่จะกุมสถานการณ์เอาไว้ได้เปรียบกับเกมในมือหนึ่งแมตช์เพราะนั้นชัยชนะของพวกเขาต่อฟอเรสต์ที่สำคัญก่อนแข่งเนี่ย ทางด้าน ฟิลโฟเดนและก็รูเบน ดิอาสเนี่ยไม่สบายก็เลยทำให้ไม่มีชื่อเป๊ปเขามีการปรับ ตรงนี้ด้วยเหมือนกันอย่าง เรื่องของกองหลังเนี่ยไม่น่ามีปัญหา พวกไค วอลเกอร์ก็ยังลงยอสโกกวาดิโอ อาคานจีอะไรพวกนี้ลงอยู่แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยพอไม่มีฟิลโฟเดนก็มีการปรับ ใช้โดกูกับกิลิชลงคนปีกคนละฝั่งเลยพร้อมกันเลย จัดตัวรุกเต็มแล้วก็เควินเดอบรอยเนี่ยก็ได้โอกาสลง นะครับเพราะนั้น เออร์ลิงฮาลันมีชื่อสำรอง อาบาเลสเป็นศูนย์หน้า ก็นี่เป็นโฉมผู้เล่นของทางด้าน แมนซิตี้ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย สิบห้า นัดหลังสุดชนะไป สอง แมตช์เองเนี่ยก็ยังใช้คริสวูดเหมือนเดิม แล้วก็เล่นในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง เพื่อต้องการที่จะ หยุดยั้งแมนซิตี้ได้ก็ถือว่าทำได้ดีนะระดับหนึ่ง แต่ก็อย่างว่าแหละทีมใหญ่ ทีมที่พร้อมจะไปเป็นแชมป์พวกลุ้นแชมป์ยาวๆเนี่ยก็มีทีเด็ด เช่นกัน ลูกเตะมุมของทางด้านแมนซิตี้ก็ทำให้พวกเขาได้ประตูในครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวก็ทลายปราการล่างปราการรับของด้านฟอเรสต์ได้ inswing ของเควินดูบรอยเข้าหัวยอสโกกอร์ดิโอโอ้โห เรียบร้อย หนึ่งศูนย์ แล้วพอนำเนี่ยมันก็เรียกว่าเกมของเรือใบสีฟ้าก็อาจจะควบคุมได้แต่ฟอเรสต์สู้ได้ดีนะ แต่ก็ ใช้โอกาสเปลืองไปนิดหนึ่ง ถ้าดูจากจังหวะยิงอะไรต่างๆ มาครึ่งหลังเนี่ย เออร์ลิงฮาลันลงมาในนาที หกสิบสอง ก็มายิงเรียกว่าปิด ตอกตะปูปิดฝาโลงให้แมนซิตี้บุกมาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ทำคะแนน ไล่อาร์เซนอล ชนะ สองศูนย์ ที่น่าสนใจนี่ยิงต่อหน้าคุณพ่ออัลฟี่ฮาลันซึ่งก็มา ดูด้วยเพราะอัลฟี่ฮาลันเนี่ยเคยเป็นนักเตะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาก่อน ก็พอดีฟอเรสต์เตะกับแมนซิตี้คุณพ่อมาดูคุณลูกยิงทีมเก่า ทั้งสองฝั่ง ยิงให้แมนซิตี้ก็เป็นทีมเก่าแล้วก็ฟอเรสต์ก็เป็นทีมเก่าคุณพ่อสมัยเริ่มที่มามาเล่นฟุตบอลในอังกฤษก่อนที่จะไปอยู่กับลีดส์ใช่ไหม สองศูนย์ ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับทางด้าน แมนซิตี้เพราะฉะนั้นดูอันดับคะแนนสักนิดหนึ่งก็ถือว่าตอนนี้เข้มข้นมากๆเลยนะครับทางฝั่งแมนซิตี้ไล่มานะครับเหลือหนึ่งคะแนนแน่นอนแต่ว่าผลต่างด้วยเสียก็ยังเป็นรองอยู่ห้าสิบเจ็ดต่อ ห้าสิบลิเวอร์พูลก็หลุดวงโคจรค่อนข้างชัดแล้วครับห้าคะแนนแล้วถ้าหากว่าแมนซิตี้เก็บชัยชนะนัดที่ค้างในมือได้ก็จะแซงอาร์เซนอลขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม นั่นก็ เป็นสถานการณ์ที่ ก็ต้องลุ้นต่อว่าจะเป็นยังไงต่อไป ก็เข้มข้นอย่างยิ่งดูโปรแกรมของอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้ที่เหลือนะครับ ถ้าดูจากโปรแกรม ที่เหลือ มันก็ พูดยากเหมือนกันนะ ในสัปดาห์นี้อาร์เซนอลจะแข่งก่อนอีกแล้วเที่ยงครึ่งเจอกับบอร์นมัธ ส่วนแมนซิตี้เตะ ตามเวลาบ้านเราเนี่ย ตามเวลาที่อังกฤษก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ก็ประมาณห้าทุ่มครึ่งส่วนอาร์เซนอลเนี่ยหกโมงครึ่งเตะก่อน นั่นก็คือโปรแกรมนัดต่อไป หลังจากนั้น ทางด้าน แมนซิตี้ก็จะเล่นก่อนบ้างเจอกับฟูแล่ม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาบ้านเรานะครับ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยก็จะเจอกับบุกมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาสี่ทุ่มครึ่ง แล้วก็ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม แมนซิตี้เนี่ยจะไปเยือนสเปอร์เวลาตีสองครับคืนวันอังคารที่สิบสี่อันนั้นก็คือโปรแกรมที่จะ เท่ากัน แล้วนัดสุดท้าย อาร์เซนอลแมนซิตี้เนี่ยแข่งพร้อมกันอยู่แล้วสิบเก้าพฤษภาคมเวลาสี่ทุ่มวันอาทิตย์ อาร์เซนอลต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตัน แล้วก็แมนซิตี้ ต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด ก็เป็น สามนัดสุดท้ายของอาร์เซนอลและสี่นัดสุดท้ายของทางด้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้ ยังไงก็แล้วแต่ต้องลุ้นกัน คู่นี้ผมดูแล้วก็น่าจะต้องนัดสุดท้ายเลยด้วยซ้ำเพราะในเมื่ออาร์เซนอลผ่านเกมที่ยากอย่าง การบุกไปเยือน สเปอร์แล้วเอาชนะในนัดที่สำคัญแบบนี้ได้นะก็ มาสองตัว สู้กัน ดูว่าใครจะเข้าเส้นชัย ตอนนี้ก็พูดยากกันนะแมนซิตี้อาจจะได้เปรียบเรื่องเกมในมือแต่ว่าเกมในมือเนี่ยแต้มมันอยู่ในอากาศ เกมมันอยู่ในมือแต่แต้มมันอยู่ในอากาศคุณต้องไปคว้าได้นะครับอ่ะปิดท้ายด้วยเรื่องของโมซาลาห์กับเจนคอปก็เป็นประเด็นที่ตอนนี้ ทุกคนก็ดูการซ้อมคือคลิปผมออกเนี่ยก็เป็นช่วง เช้าของวันจันทร์ ที่ยี่สิบเก้าเมษายน ทีมก็จะลงทำการฝึกซ้อมหลังจาก recovery แล้วเนี่ย เราก็จะได้เห็นปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้น แม้ว่า เจนคอปจะให้สัมภาษณ์ค่อนข้างเคลียร์แล้วว่าจบ คุยกันในห้องเป็นเครื่องตัวแต่ว่าโมซาลาห์กลับมา หยอดระเบิดลงนิดหนึ่ง <laughs> ตุ้มลูกเล็กๆกับการให้สัมภาษณ์อย่างที่ผมบอกในคลิปไปแล้วว่าเออถ้าให้ผมพูดวันนี้เนี่ยเรื่องใหญ่นะเอออาจจะเป็นประเด็นได้ เพราะฉะนั้น เรื่องแวดล้อมเนี่ยก็คือก็มีเสียงออกเป็นสองฝั่ง อดีตนักเตะเก่าอย่างอลันเชียเรอร์เองหรือเพื่อนของโมซาลาห์ จะมองในมุมนักเตะนะว่าเหมือนเจเกนคล็อปเนี่ย ก็ต้อง respect หรือให้ความเคารพซาร่าด้วยเหมือนกับไปดอง drop ซาร่า แล้วก็อาจจะมีการพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้ซาร่าไม่พอใจเพราะว่าซาร่าอาจจะไม่พอใจเรื่องการแตะมือนะ เพราะปกติก็จะมีการกอดกันมีอะไรนะเพราะตอนอยู่ที่ข้างสนามตอนนั้นมันมันยังสอง สองหนึ่งอยู่ลิเวอร์พูลยังนำอยู่ยังไม่ได้โดน นะแล้วพอ ซาร่าแบบแตะมือเหมือนไม่อยากแตะก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา พูดกันแล้วก็ซาร่าก็ไม่ยอมอาจจะหงุดหงิดอะ ไม่ได้ลงแล้วเปลี่ยนตัวก็สิบ เอ็ด สิบสองนาทีสุดท้ายเขาต้องช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ว่านไปนะตรงนั้น มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ว่า แฟนบอลก็อาจส่วนใหญ่ก็จะเข้าจะยืนอยู่ข้างของเจนคอปเพราะมองว่า เป็นนายใหญ่นักเตะต้องเคารพไม่ควรมีไม่ควรมีซีนที่ แบบนั้นข้างสนามซึ่งนี่คือครั้งแรกๆเลย นะครับที่มีซาร่าเคยมีกับมาเน่มาเน่เคยมีกับซาร่าใช่ไหมเมื่อก่อนแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเจนคอปโค้ชที่ คุมนักเตะแล้วนักเตะก็รัก และมีส่วนร่วมสร้างความสำเร็จกับลิเวอร์พูลมาไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ อันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องที่ แฟนบอล มอง แล้วในช่วงท้ายการทำงานของเจอร์เก้นคล็อปกับทีมด้วย มันไม่ควรมีอะไรแบบนี้นะส่วนกลุ่มนักเตะก็จะบอกว่าคล็อปน่าจะปฏิบัติกับซาลาห์ให้ดีกว่านี้นิดนึง นะเขาก็มองกันคนละมุม นะแต่อย่างก็ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น ท้ายที่สุดแล้วเจอร์เก้นคล็อปก็เป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบงานทั้งหมด นะซาลาห์ก็เป็นนักเตะ ที่อยู่ในความสำเร็จของทีม เช่นเดียวกับโค้ช แม้มันเป็นประเด็นมันเป็นภาพที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลยจริงๆนะครับทุกคนก็มองว่าเจอร์เก้นคล็อปทำงานมาอย่างเต็มเต็มที่ เก้า ปี ไม่ควรได้รับ ไม่ควรเจอแบบเนี้ย มันก็ พูดยากนะ ถ้าถามในมุมของผมเนี่ย ผมเข้าใจทั้งสองฝั่ง ผมจะไม่ take side ข้างใดข้างหนึ่งแน่นอนนะแน่นอนทุกคนก็ เคารพแล้วก็ ให้เกียรติรักเจอร์เก้นคล็อป แล้วก็ไม่ควรจะได้รับการปฏิบัติแบบนั้นก็จริงนะแต่เรื่องนี้ มันก็ต้อง ให้ความยุติธรรมกับโมซาลาห์ด้วยส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนี้ สื่อเชื่อว่าคล็อปเนี่ยเขาหมดหน้าที่อยู่อีกสามแมตช์ใช่ไหม แต่โมซาลาห์เนี่ยจะเป็นยังไง เขาจะเป็นระเบิดเวลากับโค้ชคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตหรือเปล่า นี่สำคัญ มีคอลัมนิสต์ในอังกฤษหลายคนเนี่ยก็มองว่า โมซาลาห์ ต้องโดนขาย มาอย่างนั้นโค้ชใหม่ ขนาดคล็อปยังไม่สามารถจะ control ซาลาห์ได้จนตลอดรอดฝั่ง แล้วอาร์เนอร์สล็อต ซึ่งมาใหม่ด้วย ซาลาห์จะ ยอมรับในตัวของสล็อตมากน้อยขนาดไหน เพราะนั้น ต้องขาย นะเอาเงินมาก้อนหนึ่งเพื่อที่จะ ซื้อนักเตะมาใหม่ แล้วก็ถือว่าเป็นทีมใหม่ของสล็อตด้วย ในโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรุกนั่นเองอะรอดูติดตามนะคุณผู้ชม เม้นทิ้งท้ายก็แล้วกันนะสองข้อหนึ่ง คุณเชื่อว่าอาร์เซนอลหรือแมนซิตี้ แชมป์ สอง ควรขายโมซาลาห์หรือไม่ จบคลิปแล้วอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ